ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่น วันนี้เราไปอีเกียมา ได้ของเล่นใหม่อีกแล้วใช่ไหมคะ อ่า แก้มจะมาใส่บล็อกใส่ในบ้านใช่ไหม ใส่ไปแล้วอันหนึ่งอันอันต่อไปนี่อะไรเอ่ย อันนี้เรียกว่าอะไร ห้าเหลี่ยม
ใช่
เออ อ่ะต่อไปอันนี้อะไร เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายบวก เย่อันต่อไป
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านไหนขอดูหน่อย ขอดูรูปร่างหน่อย อ๋อ อันนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่า
อีวะ
เรียกว่า
อีวะ
วงกลมไง
ตัว
circle อ่า และเรียกว่าอะไรเอ่ย
ตา
สาสามเหลี่ยมใช่ไหม ใช่ไหม triangle
เอาเด็ก
เอาใส่เข้าไปสิคะ มันมันใส่ไม่ได้เหรอ อันนี้ใส่ได้ไหม อ่า หมดหรือยัง
ตามมา
หมดแล้ว เย้ตบมือตัวเองหน่อย